สวัสดีค่ะพี่บอลว่าไหมคะว่าการใช้รถในปัจจุบันเนี่ย
สวัสดีครั บ ครับผม
คนเนี่ยใช้รถกันมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็รถเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นบ้านหลังที่สองของหลายคนเลยทีเดียว
อาจจะ ใช่ครับน้องเนครับทุกวันนี้เนี่ยเราหลายคนเนี่ยดูแลรถเป็นอย่างดีครับแต่เรามักจะลืมที่จะดูแลภายในห้องโดยสารครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อเราใช้ชีวิตในรถทานข้าวในรถ
ค่ะ อือฮึ
หลายๆอย่างเนี่ยทำให้เกิดความสกปรกครับแล้วความสกปรกเนี่ยก็มาพร้อมกับกลิ่นอับครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแต่วันนี้ครับน้องเนครับเรามีวิธีขจัดกลิ่นอับง่ายๆครับด้วยการใช้น้ำหอมปรับอากาศติดรถยนต์ครับซึ่งพี่ไปเจอมายี่ห้อหนึ่งครับซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดมากครับเดี๋ยวผมว่าเนี่ย
ค่ะ
ผมจะพาน้องเนไปลองน้ำหอมปรับอากาศรถยนต์ยี่ห้อนี้กันหน่อยดีกว่าครับ น้องเนครับรู้ไหมครับว่าอย่าง เมื่อกี้ที่เราวิ่งมาเนี่ยครับกลิ่นเหงื่อของเราเนี่ยเป็นกลิ่นอับชั้นเลิศเลยนะครับในห้องโดยสารนะการที่เราเลือกน้ำหอมติดรถยนต์เนี่ยครับต้องเข้มข้นครับสามารถขจัดกลิ่นที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ก่อไว้ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้ำหอมที่พี่ใช้วันนี้ Tesco Active ที่น้องเนสัมผัสไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ อืม
สังเกตไหมครับว่ากลิ่นเหงื่อเราเนี่ยไม่มีเลยนะครับ
อืมจริงด้วยค่ะพี่ตอนแรกขึ้นมาเปิดประตูรถ
อืม
กลิ่นยังติดตัวอยู่เลย
โอ้
ไส้กรอกอีสาน
ครับอยากกินอาหารเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้เกิดกลิ่นภายในห้องโดยสารรถยนต์นะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามี
อืม อืม ค่ะ อืม
Tesco Active นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้ำหอมปรับอากาศติดรถยนต์ที่ดีเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะทำให้สดชื่นมันยังต้องช่วยในการขจัดกลิ่นที่มากับอาหารด้วยครับ
อืม
ครับน้องเนครับวันนี้เราก็ไปทำกิจกรรมมากันเยอะแยะมากมายเลยครับเป็นไงบ้างครับกับน้ำหอม
ค่ะ
Tesco Active ครับ
เอาจริงๆเน เคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับผม
ไม่ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะเป็นคนที่วิ่งบ่อยพอมาเจอตัวเนี้ยคิดว่าโอเคเลย
อ่า
เพราะว่าเข้ามาในรถเนี่ยทำคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันทำงานได้เร็ว
อ่าครับผม
นะคะกลิ่นสามารถอบอวลทั่วรถ
ครับ
ได้เร็ว
ครับ
แล้วก็เมื่อเวลากินอาหารเสร็จเนี่ยกลิ่นหายไปเร็วมาก
อ่า อ่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
Tesco Active เนี่ยมีหลายกลิ่นมากเลยนะอย่างนอกจากกลิ่นSunrise
ค่ะ ค่ะ
Fresh ที่น้องเน
ค่ะ อืม
ได้กลิ่นในรถพี่เนี่ยก็จะมี Cool Ice ครับ
อ่ะคูไอซ์
ครับเป็นกลิ่น Cool Ice นะครับอีกกลิ่นหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็กลิ่นที่น้องเนชอบเลย
ค่ะ
Nature Fresh นะ ครับ
Nature Fresh ใช่ค่ะ
ใช่ครับส่วนใครที่สนใจก็ต้องบอกเลยครับว่าTesco Active เนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่ายมากเลยครับน้องเน
ที่ไหนคะ
ครับที่ Tesco Lotus ครับผม
Tesco Lotus ทุกสาขา
ใช่แล้วครับครับโดยเฉพาะใครที่กิจกรรมกีฬาเป็นประจำอันนี้ขอแนะนำอย่างยิ่งเลยครับกับน้ำหอมปรับอากาศติดรถยนต์
ใช่ไหมคะ ค่ะ
Tesco Active ครับผม
ค่ะ